สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นตอนที่3เนี่ยอินทิกรัลไม่ตรงแบบ นะแต่เป็นโจทย์แล้วก็เฉลยเนี่ย ตัวอย่างที่1เนี่ยอินทิเกรตจาก0ถึง infinite 1ส่วน square root 4ลบ x กำลัง2เนี่ยเมื่อ x เข้าใกล้2ตัวหารจะเป็น0ก็แปลว่าฟังก์ชันไม่มีขอบเขตที่จุดปลายด้านนี้นะอินทิเกรตตัวนี้นะออกมาเป็น arc tan x ส่วน2นะอันนี้ก็อินทิเกรตเร็วขึ้นนิดหนึ่งนะใช้ความรู้แคลคูลัส1อินทิเกรตจาก0ถึง2ก็มองเป็นลิมิต t เข้าใกล้2ด้านลบ นะอินทิเกรตจาก0ถึง t ของฟังก์ชันนี้ แต่เราอินทิเกรตไปแล้วนี่ได้เป็น arc sin เพราะฉะนั้นก็แทนค่า x ด้วย t เนี่ย t เข้าใกล้2ด้านลบ อีกอันก็แทน x ด้วย0 arc sin 0เป็น0เนี่ย t เข้าใกล้2 arc sin 1มีค่าเป็นพายส่วน2ก็แปลว่าอินทิกรัลไม่ตรงแบบลู่เข้านะมีค่าเท่ากับพายส่วน2ตัวอย่างที่2อินทิเกรตจาก1ถึง infinite log x ส่วน x กำลัง2อินทิเกรต log x ส่วน x กำลัง2ก็เอา by part นะเลือก u เป็น log x dv ก็ส่วนที่เหลือ du ก็1ส่วน x dx อินทิเกรตตัวนี้ก็ได้ลบ1ส่วนมันอินทิเกรตตัวนี้นะ u v ลบด้วยอินทิเกรต v du อินทิเกรตออกมาแล้วโดยบทนิยามของอินทิกรัลไม่ตรงแบบเนี่ยอินทิเกรตจาก1ถึง infinite ก็มองเป็นลิมิต t เข้าใกล้ infinite อินทิเกรตจาก1ถึง t log x ส่วน x กำลัง2ลิมิต t เข้าใกล้ infinite นะพจน์นี้ก็แทน x ด้วย t เข้าใกล้1พจน์นี้แทน x ด้วย1 log 1เป็น0หายไป1เจอลบ1ก็กลายเป็นบวก1 1ส่วน t เข้าใกล้0ไป log t ส่วน t นะเข้าใกล้0นะจริงๆต้องใช้ทฤษฎีบทโลปิทอมาช่วยนะแต่ว่าการเรียนการสอนเนี่ยก็ไม่ตรงแบบ นะอยู่บทสุดท้ายของหนังสือแคลคูลัส1เนี่ยก็แปลว่าตรงนี้เนี่ยลิมิตเป็น0โดยใช้กฎโลปิทอมาช่วยนะเพราะฉะนั้นอินทิกรัลไม่ตรงแบบเนี่ย1ถึง infinite log x ส่วน x กำลัง2 dx ลู่เข้าเนี่ยมีค่าเป็น1อินทิเกรตจาก0ถึง4 1ส่วน square root x dx ลู่เข้าหรือลู่ออกฟังก์ชันไม่มีขอบเขตตรงปลายด้านนี้เนี่ยตัวหารเป็น0อินทิเกรต1ส่วน square root x ได้เป็น2 root x บวกค่าคงตัวโดยบทนิยามตัวนี้ก็ลิมิต t เข้าใกล้0ด้านบวก อินทิเกรตจาก t ถึง4 1ส่วน square root x dx เข้าใกล้ด้าน4ก็ สูตรนี้แทน x ด้วย4อีกข้างหนึ่งก็ t เข้าใกล้0ด้านบวก2 square root t นะแทน x ด้วย t ลิมิตตัวนี้เป็น 0 ก็แปลว่าอินทิกรัลตัวนี้ ลู่เข้ามีค่าเป็น 4 อินทิเกรตจาก 0 ถึงพายส่วน2เนี่ย sec x ทั้งหมดกำลัง 2 ฟังก์ชันไม่มีขอบเขตตรงปลายด้านนี้ อินทิเกรต sec กำลัง 2 ได้ tan นะบวกค่าคงตัว เพราะอินทิกรัลตัวนี้ก็มองเป็นลิมิต t เข้าใกล้พายส่วน 2 ด้านลบ อินทิเกรตจาก 0 ถึง t sec กำลัง 2 dx ลิมิต t เข้าใกล้พายส่วน 2 เราก็แทน x ด้วย t แทน x ด้วย t ได้แทน t อีกอันก็แทน 0 แทน 0 เป็น 0 ไปด้านนี้นะ t เข้าใกล้พายส่วน 2 ด้านลบ ก็แปลว่าลิมิตตัวนี้เข้าใกล้บวก infinite งั้นอินทิกรัลไม่ตรงแบบตัวนี้ลู่ออก อินทิเกรตจาก 0 ถึง2นะ2ลบ x ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน5นะ1ส่วน2ลบ x ยกกำลัง2ส่วน5ลู่เข้าหรือลู่ออกนะอินทิเกรตตัวนี้นะได้เป็นลบ5ส่วน3 2ลบ x ยกกำลัง3ส่วน2อินทิเกรตจาก 0 ถึง 2 ปลายด้านนี้เนี่ยฟังก์ชันไม่มีค่าเราก็มองลิมิตเมื่อ t เข้าใกล้ 2 ด้านลบ อินทิเกรตจาก 0 ถึง t เนี่ยด้านนี้มองเป็นลิมิต t เข้าใกล้ 2 ด้านลบเนี่ยอินทิเกรตไว้แล้วนะแทน x ด้วย t แทน x ตัวนี้ด้วย t อีกด้านหนึ่งเนี่ยแทน x ด้วย 0 x เข้าใกล้ 2 พจน์นี้เป็น 0 ไปเนี่ยอินทิกรัลตัวนี้ก็เลยมีค่า ก็แปลว่าอินทิกรัลไม่ตรงแบบตัวนี้ลู่เข้าและมีค่าเป็นนะ5ส่วน3คูณ2กำลัง3ส่วน5อินทิกรัลตัวนี้นะจาก e ถึง infinite 1ส่วน x คูณ log x ทั้งหมดกำลัง2ตัวนี้เนี่ยลู่เข้าหรือลู่ออก เราก็มองฟังก์ชัน f(x) เป็น 1 ส่วน x คูณ log x ทั้งหมดกำลัง2เลือกนะ gx เป็น 1 ส่วน x กำลัง2 x มันมากกว่า e แปลว่า log x เนี่ยมันมากกว่า1เพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องน้อยกว่า 1 ส่วน x กำลัง2เฉยๆ f(x) เนี่ยมากกว่า 0 f(x) น้อยกว่า gx เราก็มาตรวจสอบกันที่ gx อินทิเกรต1ส่วน x กำลัง2ได้ลบ1ส่วน x อินทิเกรตจาก e ถึง infinite gx dx เนี่ยก็เป็นอินทิเกรตตัวนี้เนี่ย e ถึง t t เข้าใกล้ infinite อินทิเกรตตัวนี้นะ ลบ1ส่วน x ก็แทน x ด้วย t นะ แทน x ด้วย t ปลายด้านนี้ก็แทน x ด้วย e เนี่ยลิมิตตัวนี้เป็น0เพราะอินทิกรัลตัวนี้ลู่เข้ามีค่าเป็น1ส่วน e ใช้เหตุผลว่าตัวใหญ่ลู่เข้าเนี่ยตัวเล็กลู่เข้าก็แปลว่าอินทิเกรตตัวนี้ลู่เข้าอินทิเกรตจากลบ infinite ถึง infinite x e กำลัง x dx ลู่เข้าหรือลู่ออกเนี่ยอินทิกรัลแบบอินทิกรัลไม่ตรงแบบผสมเนี่ย แล้วเราก็ดูรอยต่อตรงศูนย์เนี่ยแล้วก็เอาแต่ละพจน์มาตรวจสอบกันอินทิเกรต x e กำลัง x x กำลัง1เฉยๆ by parts ครั้งเดียวก็พอนะไม่ต้องถึงขั้น by parts สังเคราะห์ แล้วก็นี่บทสุดท้ายของแคลคูลัส1จัดรูปขณะอินทิเกรตได้ก็ทำเลยนะไม่ต้องตั้งหลักว่า u คืออะไร dv คืออะไรจัดรูปขณะอินทิเกรต Uv ลบอินทิเกรต v du เนี่ย อินทิเกรตออกมาละอินทิเกรตจากลบ infinite ถึง 0 ก็มองเป็นลิมิต t เข้าใกล้ลบ infinite อินทิเกรตจาก t ถึง 0 พจน์ปลายด้านนี้0นะสูตรนี้ก็แทน x ด้วย 0 ปลายอีกด้านหนึ่งก็ t เข้าใกล้ลบ infinite แทน x ด้วย t ลิมิตตัวนี้นะเนื้อหาจริงก็ต้องใช้ทฤษฎีบทโลปิทอลมาช่วยนะ infinite e ลบยกกำลังลบ infinite ก็0แหละตัวนี้ก็ infinite 0คูณ infinite ก็จัดรูปกันนิด e กำลัง t เอามาข้างล่าง อนุพันธ์ตัวบนเหลือ 1 อนุพันธ์ตัวล่างก็ลบ e กำลังลบ t ลิมิตตัวนี้เนี่ยมีค่าเป็น0ละเนี่ยพอ t เข้าใกล้ลบ infinite อันนี้มันลบก็กลายเป็น e กำลัง infinite ลิมิตตัวนี้เข้าใกล้0ก็แปลว่าอินทิกรัลไม่ตรงแบบตัวนี้ลู่เข้ามีค่าเป็นลบ1ก็ต้องตรวจสอบอีกตัวหนึ่ง อินทิเกรตจาก0ถึง infinite มองเป็นลิมิต t เข้าใกล้ infinite จาก0ถึง t ปลายด้านนี้นะมองเป็นลิมิต t เข้าใกล้ infinite นะแทน x ด้วย t นะปลายด้านนี้แทน x ด้วย0ลิมิตตัวนี้นะ t เข้าใกล้ infinite อันนี้ก็ infinite ตัวนี้ก็ infinite ลู่ออกตัวหนึ่งลู่ออกก็แปลว่าอินทิเกรตจากลบ infinite ถึง infinite e กำลัง x dx ลู่ออก ตัวอย่างที่ 8 อินทิเกรตจาก 1 ถึง infinite เนี่ย1ส่วน square root x คูณ e ยกกำลัง square root x ลู่เข้าหรือลู่ออก เราก็เอาพจน์นี้มาอินทิเกรตก่อน 1 ส่วน e กำลัง square root x ขึ้นไปด้านบนก็เป็น e กำลังลบ square root x dx ส่วน square root x จัดรูปขณะอินทิกรัลเป็น d ของลบ square root x เนี่ยมันมีตัวหารเป็น2นะคูณ 2 จะได้เท่าเดิม อินทิเกรตออก อินทิกรัลไม่ตรงแบบตัวนี้เนี่ย t เข้าใกล้ infinite อินทิเกรตจาก 1 ถึง t ปลายด้านนี้ก็มองเป็นลิมิต t เข้าใกล้ infinite เนี่ยเอาพจน์นี้แทน x ด้วย t อีกด้านหนึ่งก็แทน x ด้วย 1 t เข้าใกล้ infinite พจน์นี้เลยเข้าใกล้ 0 ก็แปลว่าอินทิกรัลไม่ตรงแบบอันนี้ลู่เข้าสู่ 2 ส่วน e ตัวอย่างที่ 9 อินทิเกรตจาก 1 ถึง infinite 1 ส่วน x กำลัง 2 คูณ e กำลัง x ลู่เข้าหรือลู่ออก เราก็ให้ตัวนี้เป็น f(x) x มากกว่าเท่ากับ 1 เลือก gx เป็น 1 ส่วน x กำลัง 2 e กำลัง x มันมากกว่า 1 เนี่ยนะหารอีกมันก็แปลว่าพจน์นี้ต้องน้อยกว่า 1 ส่วน x กำลัง 2 เฉยๆ ก็แปลว่า f(x) น้อยกว่าหรือเท่ากับ gx นะ f(x) มากกว่า 0 ด้วยทุกค่า x มากกว่าเท่ากับ 1 เอา gx มาอินทิเกรตดูเนี่ยอินทิเกรตจาก 1 ถึง infinite gx dx 1 ถึง infinite ก็มองเป็นลิมิต t เข้าใกล้ infinite อินทิเกรตจาก 1 ถึง t 1 ส่วน x กำลัง 2 dx 1 ส่วน x กำลัง 2 dx อินทิเกรตแล้วได้ลบ 1 ส่วน x แทน x ด้วย t t เข้าใกล้ infinite อีกด้านหนึ่งก็แทน x ด้วย 1 ลิมิตตัวนี้มีค่าเป็น0นะก็แปลว่าอินทิกรัล อินทิเกรตจาก 1 ถึง infinite gx dx ลู่เข้า ตัวใหญ่ลู่เข้า ตัวเล็กก็ต้องลู่เข้าด้วย ก็แปลว่าอินทิกรัลไม่ตรงแบบตัวนี้ ลู่เข้าอันนี้ก็แนะนำเครื่องคิดเลขฟรีนะโปรแกรม Maxima ไปตรวจสอบคำตอบกันได้นะคำสั่งพิมพ์ยังไงก็ดูตามหน้าจอ อินทิเกรต1ส่วน square root 4ลบ x กำลัง2จาก0ถึง2ลู่เข้า คำสั่งอินทิเกรตพิมพ์สูตรฟังก์ชันบอกช่วงเนี่ย สัญลักษณ์ infinite นะก็ดูบนหน้าจอ นี่เครื่องคิดเลข Maxima เนี่ยฟรีนะแนะนำให้ไปใช้งาน เครื่องคิดเลขเนี่ย Wolfram Alpha ฟรีอีกเนี่ยคำสั่งพิมพ์ยังไงก็อินทิเกรตอันนี้ใช้คำว่า integral นะ1ส่วน square root 4ลบ x กำลัง2จาก0ถึง2อินทิกรัลไม่ตรงแบบลู่เข้า พายส่วน2เครื่องคิดเลขฟรีอีกหนึ่งยี่ห้อ GeoGebra เนี่ย อันนี้อินทิเกรตเฉยๆเนี่ยลบ1ส่วน x บวกค่าคงตัว อินทิเกรตนะจาก1ถึง4ก็ได้ค่าตัวเลข จาก1ถึง infinite ลู่เข้า1ส่วน square root x จาก0ถึง4ก็ มีแบบฝึกหัดให้ฝึกทำแล้วก็ สงสัยในคำตอบก็ใช้เครื่องคิดเลขตรวจสอบสำหรับเนื้อหาอินทิกรัลไม่ตรงแบบนะก็ มีคลิป3คลิปเนี่ย ดูกัน แล้วก็เลือกใช้วิธีที่เหมาะสม สวัสดีครับ